สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะ อยู่กับผมนายเอ 22ล้อพาเพลินครับ เราจะไปเอาหินนะครับที่โรงโม่ Impact นะครับวันนี้ ไปเอาหินนะครับ วันนี้ออกเช้านะครับ <coughs> ตอนนี้ก็ตีสี่ <coughs> น่าจะตีสี่พอดี รอคอมนะ ลม หมด เดี๋ยวเช็คลม ดันหลบ เฮ้ยน็อตขำยางเหรอ นี่ไฟฉาย Brighter B5 นะครับ นี่ B5 ที่ผมกำลังใช้นี่นะนี่ B6 อ้าว นี่ B6 นะครับ B5 แสงกว้างนะครับ เดี๋ยวเปิดประตูก่อนนะครับ ไปออกไปเด้อ นี่เรามีไบรเตอร์2ตัวแล้วนะครับ ทั้ง B5 และ B6 นะครับ B5 นี่อ้าวชิบหาย B5 นี่มีเป็นสายคาดหัวนะครับ เดี๋ยว รูด GPS แป๊บ โถ่ GPS บ้าบอนี่ เตรียมความพร้อมไม่ได้เตรียมนะ แต่เสียบกล้อง โทรศัพท์มา
There is a new parking surveillance video. Please open the gallery to view it.
ยึดไว้สายเสียบ อ้าวโอเค ลุย โอเคเลี้ยวซ้ายขวาออกครบ ท่อประปามันแตกแล้วเนี่ย ของป้าผมนะ แตกแต่เมื่อวานบ่าย 3อะ ตี 4:55นะครับเราจะถึงโรงโม่ประมาณ6 โมงเช้านะครับ ก็จะมืดหน่อยนะฮะ ก็ไป เอาแล้วเรา ก็มาถึงโรงโม่แล้วนะครับ ก็ยังมืดอยู่เลยนะตอนนี้ก็6 โมงเช้านะ 6:44 น.นะครับ กำลังจะเลี้ยวเข้าโรงโม่ เอาหินอะไรก่อนดีวะ 34ก่อนแล้วกัน ปวดท้องแล้ว ค่อยมาเข้าห้องน้ำแล้วกัน ถึงโรงโม่แล้ว รถก็ทยอยออกไปเยอะแล้วนะครับเช้า ผมสวนกับพวกเยอะแยะเลย หลายคันเลยนะออกไปเมื่อกี้ นั่นใครเอ่ย ไฟจัดเต็มรถเจนีหรือเปล่า ไม่ใช่นะ รถเจนีจริงๆด้วยนะ ขึ้นเดินทางก่อน ทักทายเพื่อนๆกันก่อนนะครับโอ้ยอยู่กันเต็มเลยนะครับ เพียบ กล้องใส่หัว เพียบเลย กาว่ามาเวลานี้รถเปิ้ลจะสลายไปหมดละ บัดใจสักกำเลยเนี่ย เป็น <laughs> อยู่กันหลายอ่ะรถเป็นฟุก ตายละตายละ โอ้เพียบเดี๋ยวไปใส่หินก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยมา จ่อกับพวกเขาเดี๋ยวไปใส่หินกันก่อน น้องต้นดำก็อยู่นะนี่รถน้องต้นนะ น้องต้นก็อยู่นะครับแหม เราเอา 34S นะฮะ น้องต้นก็อยู่ด้วย โอ้โหชูบุกี้รอเลย <laughs> ใครกันล่ะเนี่ย <laughs> ชูบุกี้รอเลยนะฮะ โอ้โหมาหน่อยอีกคันโอ้โหเพียบเลยไอ้ชนนี่หว่า <laughs> เดี๋ยวลงไปหาพี่คิดเลย ไอ้คิด 34S นะเนาะ
มาได้
มาเวลานี้ก็นึกว่ารถมันจะหายไปหมดที่ไหนได้
มาค้อนนี่หมดอ่ะ
กลายเป็นเรือเก่ากันอ่ะ
ค้อนนี่หมด
กลายเป็นรถนักเรือเก่ากันอ่ะ นี่เว้ย
ตามรถไปกี่นี่
ผมรอจ้างนี่ปะนะ6 โมงเกินมาหวยได้ออกกับเขาเลย ประเดี๋ยวนี้มันปล่อย7 โมงแล้วนี่ ปล่อย7 โมงเช้าล่ะ ตาย <laughs> นึกว่ารถมันจะแบบแบบให้มีแล้วเขาใส่แล้ว
ผมยึดหน้า
เจ้าไมคอนหยุด ไอ้นี่มันเม็ดใหญ่อะหมอ โอเคเจ้าไมคอนหยุดเงินเดือนให้ออก ว่ารถนัก
โอ้ เก่งใจเซเว่น
<laughs> เก่งใจเซเว่นเลยเนาะ บอกว่า เพียบ เดี๋ยวเราค่อยไปจอดตรงนู้นนะฮะ ภาพมันก็จะสะดุดนิดหน่อยนะผมเปิดโหมด อะไรวะเขาเรียกอะไรวะแสงน้อยนะครับ ก็ดูดิ รถเพียบนะครับนู่น รอดู รอใส่หินนะครับ34ซิงเกิลนะครับตัวนี้ S มันจะเม็ดใหญ่นะตรงโน้นเป็น 34M นะครับ34 mix นะครับ นั่นรถผู้พิสิทธิ์นะครับรอใส่ด้วยกัน โอเคเดี๋ยวค่อนหน้านะด้วยไอ้ เอาค่อนมาตรงหน้าให้ได้เลย ใส่ค่อนข้างหน้านะผมชอบนะมันจะขับนิ่มนะครับ เพราะกระบะผมอย่างที่เคยบอกนะครับกระบะมันห้อยท้ายนะ เราต้องค่อนมาด้านหน้าเต็มแล้วมั้งเนี่ย <laughs> โถ่เอ้ยพี่เอ้ย เดี๋ยว ขยับรถก่อน ขยับรถก่อนนะจ๊ะ เต็มแล้วไปหาที่จอดนะครับ จอดข้างไอ้น้องชนก็ได้ ข้างน้องต้นจอดไม่ได้แล้วด้านซ้ายนะ ข้างน้องต้นนี่จอดไม่ได้มันเอียงนะ จอดข้างน้องชนนี่ก็ได้ รถเพียบ น้องต้นนะครับน้องชนนะครับโอ้โห เช้าแบบนี้ นี่น้องต้นของเรานะครับ <laughs> นนเสือร้ายชนนะครับ แหม่
วันนี้เล่นของใหญ่ครับ
เรื่องของใหญ่
หินใหญ่หินใหญ่
ไปลงไหนลงไหน
ไปสำเมิงเนี่ยครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ไปเที่ยวสำเมิงวันนี้เราจะไปเที่ยวสำ
ไป โอ้โหนี่เหรอไปด้วยกันเนี่ยเสมิง
ไปเก็บสตรอเบอรี่
เออไปขายไปคนเดียวกันดุกไปอ่ะ
ลุก ไปสจครับ
แล้วป้ายมีไหนป้ายมนเทียนอ่ะ
อ๋อวันนั้นโดนกิ่งไม้แล้วหัก ก็เลยยกลงก่อนแล้วเอาขาไปเชื่อมมาใหม่
อ๋อ
เดี๋ยว
โดนกิ่งไม้เลย
จะไปเจียป้ายก่อนว่าไม้มันงอมันลงกว่าสุด
อ่า อ๋อ ก็แบบป้ายมนเทียนหายไปไหน <laughs> นี่นะครับมาเจอสองหนุ่มนะที่โรงโม่นะครับ เขาออกเช้าหรือว่าเราเพิ่งมานี่ <laughs> นี่รอช่างนะทีแรกผมนึกว่ารถมันจะโล่งนะกะเวลามาถึงปุ๊บรถมันโล่งไง คือนึกว่าเขาจะออกไปกันหมดที่ไหนได้คือวันนี้เชียงใหม่คอนก็หยุดนะ ก็เลยหยุดแค่เฮ้ย <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ เดี๋ยวนะนุ่น แฮมซี่ <laughs> รอจัง รถน้องต้นนะกับน้องชนนี่รุ่นเดียวกันนะฮะ สองคันนี้รุ่นเดียวกันนะครับ เพียงแต่ว่าน้องต้นไปแปลงมาแล้วนะครับ แปลงเป็นกระจก ยื่นนะครับ นี่ แปลงใหม่ เปลี่ยนแก้มใหม่นี่ สวยเลยแต่ของน้องชนนี่ยังคงความเดิมๆไว้นะเพราะคอกใหญ่กระจกแบบ หูช้างนี่ผมว่าสวย ของน้องต้นก็สวยไปอีกแบบนึง วัยรุ่นนะครับวัยรุ่น ไม่เน้นลวดลายนะครับทางเหนือ โดยมากจะเรียบๆแบบเนี้ย แต่งแบบเรียบๆนะฮะ เฮ้ยใครอยู่ในรถวะ ว่าไปเลย <laughs> ไอคิดเนี่ย พี่คิดของเรานะครับ <laughs> นัตตีมีไฟไซเรนเด้อไอคิด ไอคิด ไอคิด นัตตีมันมีไฟไซเรนนะเนาะคืออะไรเด้อ ว่านัตตีมีไฟไซเรนนะน่ะ <laughs> คืออะไรเด้อไอคิด โอ้เดี๋ยวผมช่างต่อไฟชนไอ้จ้างต่อตัวเนาะ ไอ้จ้างต่อตัวเนาะ ตัวต่อหายต่อน้องต้นเนี่ย แม่นวะ
ก็เบอร์ตองหนึ่งครับ
เออไปว่าไอ้ต่อตัวละต้นต่อหาย
ผมต่อไอ้บนนี่ครับ
อ๋อ <laughs> เออได้ละต้นนี้ออกแล้วนี่แม่
เต็มแล้วเนี่ย
ดูแล้วรถ
ตื่นลงมาลุงลุงนะ
เยียบแล้ว <laughs> ที่เชียงใหม่โดยมากมันจะรู้จักกันหมดนะครับในโรงโม่นะครับ ไม่ว่าจะโรงโม่กี่โรงโม่ 3-4 โรงเนี่ยรู้จักกันหมดเลยนะไปก็ทักทายกัน รถมันก็มีประมาณ 200-300 คัน 300-400 คันนะครับที่วิ่งกันนะทั่วเชียงใหม่ลำพูนลำปางแต่แค่เชียงใหม่อย่างเดียวน่าจะประมาณ 200-300 คันนะมันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่มันก็เลยรู้จักกันหมดครับมีแล้วก็ช่วยกัน นะ แต่เดี๋ยวนี้ก็เข้ากันนะครับเชียงใหม่ลำพูนลำปางก็จะเข้ากันหมดนะครับเครือกันนะครับมีเหตุการณ์อะไรก็จะแจ้งให้กันทราบนะครับ มีอุบัติเหตุเอ่ยมีด่านเอ่ยมีอะไรเอ่ยก็แจ้งกันนะครับ <coughs> เป็นครอบครัวกันดีเชียงใหม่รักสงบนะครับ สังเกตดูจากคนที่มาวิ่งต่างจังหวัดมาวิ่งเนี่ยเขามักจะชอบกันนะครับโดยมักจะพูดว่าเชียงใหม่นี่สบายวิ่งสบาย คนเชียงใหม่อ่ะ รักสงบนะครับแบบพี่แบบน้องนะครับแต่ถ้ามีปัญหาก็ช่วยกันนะครับอย่างที่เคยบอกไป <laughs> อย่างว่านะครับเขามาหางานทำนะครับเขามาทำงานเขามาจากบ้านไกลเราก็ต้องต้อนรับเขาหน่อยนะแต่ก็อย่ากวนตีนละกันถ้ากวนตีนก็ ไปเก็บของหนีทั้งคืนนะ <laughs> เคยมีเคสนนทบุรีแล้วนะครับ มาแล้วก็กวน ไม่เกรงใจเจ้าถิ่น <laughs> เอ้า แต่งเสร็จแล้ว เดี๋ยวไปเอาบินนะ เดี๋ยวหาที่จอดรถก่อน จอดข้างน้องชนอีกแล้วนะฮะ เมื่อเช้าก็จอดข้างน้องชนนะ <laughs> พี่เดช เดี๋ยวจอดตรงนี้เดี๋ยวมันเปิดประตูไม่ได้นะครับ ว่าอยากที่แต่งแกล้งมันจอดขวางประตูไว้ ว่าอยากที่แต่งแกล้งตัวจอดขวางประตูไว้มึงมันได้เปิด
ไอ้ครับยังไม่คอนเปิดครับ
มาเปิดครับ มาเปิดวันนี้แห่เขาเงินเดือนให้ออก <laughs> นี่ชนถามว่าเชียงใหม่คอนเปิดไหมในวันนี้วันที่5นะครับ เชียงใหม่คอนน่าจะหยุดเพราะว่าเงินเดือนน่าจะออกนะครับเดี๋ยวผมไปเอาบิลกันนะ ได้บิลมาแล้ว พร้อมออกเดินทางอ่ะนะ เดี๋ยวไปหาอะไรอร่อยๆทานกันมื้อเช้านะเฮ้ย ไม่สิ วันนี้มื้อเช้าเรามีข้าวผัด และไข่ดาวนะฮะของคุณภรรยานะห่อมาให้นะครับ <laughs> ประหยัดเงินเราไปเลย <laughs> เอ้าเดินทางต่อนะครับ น้องต้นคงจะไปไกลแล้วนะครับคงไล่ตามน้องต้นไม่ทันแล้ว โถ่เอ้ย เดี๋ยวไปแวะเข้าห้องน้ำก่อนเอ๊ะจะเข้าดีไหมวะไม่เข้าดีกว่าไปเลย ขี้เกียจเข้าแล้ว เดี๋ยวกล้องใส่หมวก เรียบร้อย ผู้จัดการวันนี้ผู้จัดการขับรถน้ำเองนะเหมือนจะใช่นะ น่าไม่ใช่จริงๆด้วยนะ วันนี้ผู้จัดการลุยเองนะ ใช่ป่าวะ ใช่ป่าวะ จะใช่นะไม่แน่ใจ เมื่อก่อนจะมีท่าทรายอยู่ในนี้นะครับกับโรงโม่อีกหนึ่งโรงโรงโม่อัศวินนะครับ แต่โรงโม่นั้นปิดตัวไปนานมากแล้วนะเพราะว่าข้างในนั้น ต้องขอบอก <laughs> ผู้จัดการต้องขอบอกไว้ก่อนเลยนะว่าโรงโม่ข้างในนั้น เฮี้ยนนะครับ ผมท้าพิสูจน์เลยนะครับใครที่ไม่เชื่อเรื่องผีเนี่ย ตัวผมเองผมก็เชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างแต่ผมไม่ลบหลู่นะครับแต่โรงโม่ในนั้นคือบอกไว้ก่อนเลยว่าเฮี้ยนนะครับ จะปิดตัวไปละนะครับเป็นโรงโม่ร้างไปแล้วตอนนี้ ไม่น่าจะมีอุปกรณ์เครื่องจักรอะไรละ ก็ อุบัติเหตุคนตายบ่อยนะครับข้างในนั้นคนตายเยอะนะครับโรงโม่ข้างใน สมัยก่อนนะตอนนั้นผมเป็นเด็กอยู่มานอนโรงโม่กับพ่อนะครับ ผมกับพ่อไปนอนหลังกระบะนะครับกลางมุ้งนอนแล้วทีนี้ไปจอดบนกองหินไงกองหิน38เวลาเราเดินมันจะได้ยินเสียง ใช่ไหมล่ะอ่ะเดินบนกองหินไง ผมกับพ่อก็ไปจอดนอนพ่อเห็นรถมันจอดเรียงกันรถพ่วงอ่ะก็นึกว่ามีคนจอดนอนอยู่ในรถที่จริงแล้วเขาไม่อยู่สักคนเลยมารู้ตอนเช้าเขากลับบ้านหมดเลย แต่ผมกับพ่อก็นอนตรงกลางลานนั่นนะ ทีนี้ตอนดึกๆพ่อตื่นขึ้นมาแล้วได้ยินเสียงคนเดิน ข้างๆรถ พ่อก็นึกว่าพรรคพวก รถข้างๆที่จริงแล้วพ่อก็เลยชะโงกหัวไปเปิดไฟฉายส่องดูไม่เจอใครเลย เสียงเดินรอบรถเนี่ยก็ไม่เจอใครเลย มารู้ตอนเช้าเพราะนั้นเขาไม่มานอนสักคนอ่ะเพราะว่าเขาเจอกันบ่อยๆนะบางทีก็ได้ยินเสียงกลิ้งของหินใหญ่ๆร่วงลงมาจากหน้าผาเนี่ย โรงโม่นั้นคนตายบ่อยนะคนตายเยอะนะรถตกหน้าผาเอ้ยอะไรเอ้ยโอ้เยอะแยะนะ เป็นที่ป่าที่เขาอ่ะเราควรจะ เคารพนะครับจะฉี่จะอะไรก็ต้องขอเขามาก่อนนะถ้าไปฉี่แบบข้างทางนี้นะโอ้ อย่าไปลบหลู่เลยนะครับเราอยู่กับป่ากับดอยแบบเนี้ย ไม่ได้เด็ดขาดนะครับ คนที่ไม่เชื่อก็เงียบปากไว้นะครับไม่ต้องพูดมากนะครับ ท่านโดนแล้วท่านถึงจะรู้นะครับ ในเรื่องพวกนี้ <coughs> ลงแว็กซ์เลื่อมเปิดกระจกเดี๋ยวฝุ่นก็เข้ารถเด็กเอ้ย เดี๋ยวค่อยกินข้าวดูดิมีแต่อะไรก็ไม่รู้เต็มรถทีเนี่ยกระเป๋าเมื่อเช้ายังไม่รกอย่างนี้นะทำไมสายๆมามันรกจังวะ อุ้ยสาวเหรอ อ๋อสาวโรงโม่เสมียนโรงโม่ไทยเชียงนะฮะเมื่อกี้ เสมียนโรงโม่ไทยเชียง <coughs> ทำไมอุปมีได้น้ำมา2 ขวดถ้าเชียงใหม่คอนนี่แจกมาม่านะครับจะได้เป็นอิมแพคที่เขาจะแจกกาแฟไม่ก็วิตามิลนะครับ แล้วก็น้ำ2 ขวดน้ำนี่แล้วแต่เราจะหยิบออกมานะครับน้ำขวดเล็กๆนะครับ แต่เชียงใหม่คอนแจกมาม่านะครับ <coughs> อุ้ย นกกระปูดตาแดงน้ำแห้งก็ตายเนี่ยมึงชอบบินตัดหน้ารถอะมึงก็โดนชนบ่อยๆนะนกกระปูดนะ เป็นฝูงบินต่ำนะครับก็โดนรถชนบ่อยๆนะครับ วันนี้วันเสาร์ไม่ติดเวลาเว้ย สบายหน่อยนะครับ เป็นวันเสาร์ถ้าติดเวลานี่ก็ไปจอดคุยกันจ๋อกันอยู่ข้างหน้านั่นแหละ <coughs> ก็โอ้นายมาไวไปไหมเพื่อน โอ้โห เบาๆเพื่อนเบาๆเบาๆไม่ต้องรีบนะฮะโรงโม่ไม่หนีไปไหนนะครับ รถรอช่างก็ยังมีอีกเยอะนะครับหินก็มีเพียบนะ ใจเย็นๆรถหนักออกมามันไม่ค่อยมีทางเลือกให้หลบสักเท่าไหร่นะครับเมื่อเช้ารถเปล่าผมจอดให้เขาตลอดทางเลยรถหนักที่สวนออกไปเพราะมันอันตรายเวลาเราลงไปเงี้ยเห็นไหมมันรถมันจะเขวได้เลยนะครับ รถเปล่าต้องให้เกียรติรถหนักนะครับ ใจเย็นๆ มันไม่ใช่เป็นศักดิ์ศรีหรอกเขาเรียกสัญชาตญาณนะครับ เราเป็นรถเปล่าเรามีทางเลือกเยอะกว่าเรามีเปอร์เซ็นต์ที่จะเสียหลักน้อยกว่ารถหนักนะครับ เราก็หลบให้เขาเสีย ก็ได้ใจเพื่อนๆไปด้วยนะครับแบบนั้น <coughs> ปิดกระจกก่อนฝุ่นละฝุ่นเริ่มละฝุ่นเริ่มละ ฝุ่นเริ่มก่อวอร์ดละ เดี๋ยวค่อยเปิดตอนออกไปข้างนอกแล้วกัน